สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ท่านผู้ชม เราจะไปลองเสี่ยงดูเห็ดที่ใต้ต้นสนอีกรอบเป็นรอบที่4นะคะ เราว่าเขามีนะคะ เพราะว่า เขาเป็นใต้ต้นสนที่มีแสง และก็มีความชุ่มชื้น ไปลุ้นกับเราเลยค่ะ อะไรนี่ ก่อนเก็บบลูเบอร์รี่ก็เจอเห็ดเอาเห็ดก่อนนะ นี่เอาเห็ดก่อนนะคะ2 ดอก อวบเชียว นี่ ใหญ่เชียว อร่อยเลยอย่างนี้ มีอีกไหมจ้า มีแค่นี้2 ดอก ยังใหญ่เลยจ้ะ ลูกลิงง่อน เบอร์รี่แดง แดงแล้วจ้า เริ่มสุกแล้ว มันร้อน ตักสิตักสิ ลูกใหญ่อยู่ค่ะ ตรงไหนอีก เดี๋ยวไปตักอีกป่าหนึ่งดีกว่ามั้ง เปลี่ยนใจละ บลูเบอร์รี่เดี๋ยวไปอีกป่าหนึ่ง ป่านี้ไม่ค่อยใหญ่ อุ้ย อันนี้ใหญ่กว่าค่ะ อันนี้ใหญ่ใหญ่ ดูสิ เพื่อนๆ ดูสิ ใหญ่ใหญ่อันนี้ โอ้โอ้ นี่ใหญ่จริงๆ นี่จ้า คิดว่าจะไม่มีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว ได้อยู่จ้า อู้ มีอีกไหม อู้ แสดงตัว ด่วน นี่ อู้ หนำใจมากเลยจ้ะ หนำใจจริงๆ หนำใจมากเลย ดีได้อยู่นะจ๊ะ นี่ วิ่งไปไหนแล้ว นี่จ้า อ้วนจุปุ๊อยู่ อันนี้ไม่เอามันเล็ก <laughs> เล็กไม่เอา เอาแค่2 ดอกนี้ นี่จ้า เหมือนเราเห็นเลยจ้า เพื่อนๆ นี่นี่นี่เราว่าใช่ละ นี่จ้า จัดการ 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 โอ้ย โอ้ย จะเหลือพอได้กินไหมนี่ โอ้โห สมบูรณ์มากเลยจ้าดอกนี้ ไม่เคยได้เห็ดใหญ่ขนาดนี้เลย นี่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 ดูสิ แบบนี้ แกงอร่อยดีจ้า มีอีกดอกหนึ่งที่นึกไม่ถึง นี่ <laughs> นึกไม่ถึงจริงๆเลยดอกนี้ ดูสิคะ อาจจะโดนกินไปบ้างเดี๋ยวล้อออกเอา อุ้ยนึกไม่ถึงเลยจ้านี่รอบต้นสนอีกนะคะ มีจ้าเพื่อนๆนี่อุ้ยเรานึกไม่ถึงจริงอะนี่ ดูสิ ฝนไม่ตกนะหลังจากเราเก็บวันนั้นน่ะ แต่ว่าเขาได้ความชุ่มชื้นแถวๆ ใต้ต้นไม้นี่แหละ เป็นไงคะ กลมกลืนมากเลยกับใบไม้ อุ้ยดีใจที่ได้เห็ดได้เห็ดก็ดีใจแล้วจ้า แล้วเพื่อนๆจะตกใจดูนี่อะไรอุ้ยแม่เจ้า <laughs> ไม่คิดไม่ฝัน ไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะเจอแบบนี้ สุขใจเลยเรา สุขใจเลยเรา เด็ดเอา เด็ดเอา สุขใจเลยเรา สุขใจเลยเรา นอนเตรียมชำแหละแล้ว แบ่งกันนะคะ นี่อู้ งามงามดิ เห็ดรอบต้นสนต้นนี้เนี่ยขาอวบมากเลยเชื้อเขาแบบดีมากๆเลยอะจ้ะ ดูสิเอาไปเอาไปเอาไป เอาไปรวมญาติจ้า ดูเอาไปรวมญาติเล็กๆ
อันนี้ดอก
ระวังมากๆเลยนี่อู้เนาะ อู้ดูสินะเกิดอยู่ในโพรงนั่นน่ะใครจะกล้าเข้าไปเอาคะนั่น อู้ไม่กล้าเข้าไปหรอกจ้า เอาตรงนี้ล่ะจ้า นี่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  ดูสิดูสิดูสิดู อู้ยหนำใจจริงๆเลยจ้า โอ้นอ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  ของอร่อย อยู่ตรงนี้ นี่จ้า นี่จ้า นี่2-3 ดอกแล้ว ไปดูที่มีอีกไหม โหข้างในหนูอยากให้ดูอีกเดี๋ยวขยายให้ดู ใครจะกล้าเข้าไปคะนั้นน่ะ เพื่อน โอ้โหแม่เจ้า ดูสิ เห็นไหมคะ โอ้ย <laughs> ขยายใหญ่มากเลย นี่จ้าเห็นไหมจ้า โอ้โห งามจริงๆเลย สมบูรณ์มาก เพื่อนๆเราไม่อยากเชื่อเราก็ต้องเชื่อเลยจ้าเราไม่เคยมาดูถึงตรงนี้เลยดูสิเนี่ย ดู ลุ้นกับเราสิ ไอ้ยะ สมบูรณ์มากเลยจ้า เพื่อนๆดูสิคะ โอ้ยนี่ เรามาไม่ถึงเขาจริงๆนะมันก่อนๆโน้นนะนี่ เขาบานจนแบบว่า เธอไม่เก็บฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ย มีอีกนะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเอาเพื่อนๆดูค่ะ อุ้ย สะออนมากเลยดอกนี้เพื่อนๆ นี่ดอกจ้ะ โอ้ย ดูสิ เนี่ยจ้า โอ้ใหญ่มากเลย มีอีกไหม เราดูแค่นี้ก่อนนะ นี่จ้าเพื่อนๆ โอ้ยดูดิเนี่ยเอาไปรวมกันดิคะ นี่คือรอบ <laughs> ต้นสน นี่จ้าเพื่อนๆท่านผู้ชม อาจจะลงสายตาเราอีกนะ เขาบานมากๆเลยเขาแล้วเราคงไม่เห็นเขาอะจ้ะ นี่รอบที่4แล้วนะคะต้นสนนะเดี๋ยวเราจะให้ดูต้นสนนะ สุดยอดเลยจ้า นี่คือต้นสนจ้ะ เก่าแก่มากจ้ะอายุน่าจะมากกว่า 30-40 ปีนะในความคิดเรา เนี่ยจ้ะ ว่าจะกลับแล้วเชียวเพื่อนๆ <laughs> ทิ้งทวนหน่อย <laughs> อุ้ยสองดอกเลย ไม่ธรรมดานะนี่ เพื่อนๆดูอ้ายแบ่งกันกิน เห็ดนี้มีเพื่อนๆถามว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะเนื้อมันจะกรอบๆเด้งๆนะคะ ก็คนที่นี่นิยมเอามาทำซอส กินกับเนื้อค่ะ แต่เราก็ชอบนะซอสก็อร่อยหอมดีค่ะเขาจะหอมเขาจะกรุบๆนุ่มๆกรุบๆนะคะกรุบๆกรอบๆกรุบๆพูดยังไงดี จะกลับแล้วนะ นี่เห็นไหม เราไม่ได้มาดูเขาเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันมีรอยตัวกินแล้ว ได้2ดอกนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามไลค์ เม้น ชอบก็กดติดตามจ้า ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ Thanks for watching. Bye bye.